โย่ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ้ยไม่ได้อยู่ที่ดิ อยู่ในเกมเทพ ไม่รู้ว่าแต่ภาษาไทยไม่เขียนว่าเทพ โอเค เสร็จแล้ว ตอนนี้ผมก็เล่นมาเยอะ มากเลย ลดเสียงหน่อย โอเค เล่นมาประมาณเวล22แล้วตอนนี้ โอเค ตอนนี้แหลกๆหน่อยเพราะเซิร์ฟนี้มัน คนอยู่เยอะ ครับ ตอนนี้ ก็ โอเค จะมาเล่นให้ดู กันนะครับ ใช้ท่าใช้อะไรเนี่ย มันจะมีเสียงรบกวนหน่อยเพราะว่าไปข้างนอก ก็ช่วยกด Subscribe หน่อยนะครับ ผมก็ เพิ่งทำ YouTube ไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สู้มันสู้มัน
ไม่ทันเหมือนกันเลย
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ไม่ใช่อยู่ในนี้นะไปเพาะข้างนอก
ไปเพาะข้างนอกอ๋อจากเอาออกไป
ด้านนี้ก็มี PUP ตีบอส เก็บเงิน มีสัตว์เลี้ยง ชุดเกาะ มันเป็น มีอัปเดต มีตีบวก โอเคนะครับเราก็มาเล่นให้ดูเฉยๆ คลิปแรกในชีวิต บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ